เผามะเขือ เอาไปยำ ยำกะทิมะเขือเผา อร่อยนะ เอาขี้เถ้าหมกเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มาทำเมนูกันจ้า มะเขือเผาสาเผามาจากตลาดเลยจ้ะ เผามาจากตลาดเลย มาถึงก็ได้เราได้ทำเครื่องกันเลยเนาะ นึกได้เพิ่งจะสวัสดี <laughs> หั่นพริกหอมเนาะ มีพริกหอมกะทิ มีกุ้งหวาน หรือว่าไม่ใส่กุ้งตัวนี้ก็เอากะปิก็ได้จ้ะ แต่สามีกุ้งหวานตัวนี้เนาะ กุ้งตัวนี้สาทำขายอยู่ เอามาใส่ยำมะเขือเผา อร่อยมาก อร่อยมาก ยำกะทิมะเขือเผานี่โคตรอร่อยนะ บอกให้ อร่อยมาก มัน มันเป็นเมนูโบราณแถวใต้เนาะ ถ้าเขาจะยำมะเขือนี่เขาจะใส่กะทิจากแถวใต้ อร่อยค่ะ หั่นพริก หั่นหอม หั่น แล้วก็ปรุงกันเลยจ้ะ มีน้ำตาล ไม่ใช้น้ำปลานะ ไม่ใช้ซอสนะ ใช้เกลือนะ มีน้ำตาลเกลือชูรสแค่นั้นแหละจ้ะ และมีรสชาติของกุ้งหวานตัวนี้ มันไม่ใช่ว่ากุ้งหวานตัวใหญ่ๆที่ว่ากินในนู้นไม่ใช่นะ นี่เป็นกุ้งหวานเราทำจากกุ้งที่เราทำกะปิอะจ้ะ แล้วเวลายำเราจะใช้เกลือ ไม่ ไม่ใช้น้ำปลา ไม่ใช้ซอสอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ยำตัวนี้ไม่ต้องใส่ส้มจ้ะ มันจะกินออกหวานหวานเค็มเค็มมันมัน สามรส หวานเค็มมันจ้ะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก แต่มะเขือต้องเผานะ มันจะได้หอมจ้า ชูรสนิดหน่อย เอายำมะเขือเผามาฝากนะคะ วันนี้ง่าย เมนูนี้ง่ายมาก น้ำกะทิเราก็ตั้งไฟให้เดือดสักหน่อย เราไม่ได้ยำ ยำสดเนาะ เพราะกะทิเป็นกะทิกล่อง เรามาตั้งไฟก่อนจ้า สาตั้งไฟไว้เลยแหละ ไม่ให้ดูตอนตั้งไฟนะ ผสมน้ำไปนิดนึง หั่นมะเขือสับๆเลยจ้ะ ปอกมาเรียบร้อย ยำกันเลยจ้าทุกคน ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอายำมะเขือเผามาฝากจ้า ยำกะทิมะเขือเผา อร่อยมาก อร่อยมาก เมนูนี้ขอบอก เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ ทำตามได้เลย หรือว่าเราจะยำใส่หมูสับอย่างนู้นเราไม่ต้องใส่กะทินะ แต่สาไม่ชอบกินยำใส่หมูสับอะ ไม่รู้เราไม่ชอบ ชอบกินแบบนี้มากกว่า แบบโบราณนี้มากกว่าจ้า ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะทุกคน เอาผักชีใส่นิดหน่อยจ้า ที่เหลือก็ให้ภาพบรรยายนะคะ